เฮือนครับพี่น้องหลังนี้นะ เฮ็ดกำลังสิแล้วครับ เหลือแต่มุงหลังคาข้างหน้า พี่สาวเพิ่นตักน้ำส้างมือไซครับ แข็งแรงเนาะเจ้าเนาะ แข็งแรงขนาดเลย อาบน้ำมือไซพี่น้อง ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดที่บ้านนาดีเมืองมหาไซแขวงคำม่วนไปชมบรรยากาศหมู่บ้านนี้วิวธรรมชาติสวยงามหลายครับ บรรยากาศวิวธรรมชาติหมู่บ้าน ชนบทครับบ้านนาดีเมืองมหาไซครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่กลางหมู่บ้านครับ เงินคนพี่น้องครับสร้างยังมาแล้วอยู่ครับ มุงหลังคาเพิ่นแล้วอยู่ทางนี้นะ โอ้บรรยากาศพี่น้อง เฮือนซานประชาชนชาวลาว ผู้คนจะไปเสียหมดครับ บรรยากาศหมู่บ้านครับ กลางเว้นเงียบขนาดเลยครับผู้คนใส่ไปหน้ามืดครับพี่น้อง โอ้อันนี้เป็นน้ำส้างพี่น้อง น้ำส้างของชาวบ้านตักน้ำไปใช้ในครัวเรือนครับ โอ้ น้ำเล็กบ่เอ้ย อันนี้ไปใช้ไปกินมาเนาะ น้ำส้างโอ้พี่น้องเอ้ยเลือกขนาด น้ำก็ใสๆเด้ อันนี้บ้านนาดีวะเนาะ
นั่นแหละ
โอ้โดย หาบน้ำไปไซครับ เสร็จก็คืนเจ้าหลังไหนก็
ในลังน้อย
โอ้โดย อันนี้บ่แม่นว่าหลังนี้นะ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ บรรยากาศครับพี่น้องพี่สาวเพิ่นตักน้ำเมื่อไซครับ บ่ได้หาอาหารมาขายว่าอาหารธรรมชาติหั่นนะ อยู่จักคนเฮือนเจ้านี่
สี่คน
สี่คนเนาะอ๋อโดย บรรยากาศธรรมชาติวิวบ้านๆเลยครับ ข้างล่างบ้านก็จะเป็นคอกงัวคอกเป็ดคอกไก่ของชาวลาวครับแล้วก็มีแล้วก็จะเป็นบ่อนจอดรถไถครับพี่น้อง <laughs> โอ้สบายดี กินข้าวดาแซ่บเนาะ กินกับหยังเนาะ ฮะ แจ่วบักเผ็ดมา
แม่นแหละ
จุโอ้เป็นตาแซ่บเนาะกินกับลูกเนาะ บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้อง บ๊ายบาย
เฮ้ยสัมผัส
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
<laughs> หมู่บ้านนี่พี่น้องวิวธรรมชาติงามหลายอยู่ติดริมภูเขาเลยครับ บ้านนี้นะ บ้านนาดีเมืองมหาไซแขวง Khammouan ครับ หมู่บ้านวิวหลักล้านพี่น้อง โอ้หมูงามขนาดตัวยังขนาดพี่น้องหมูนะ กลางเว้นนี่บ่มีคนอยู่เฮือนเลยพี่น้อง พากันไปปลูกมันต้นจนหมดเลยไหม ทางตันน้อยเนาะอันนี้นะ คือแล้วนี่ครับ โอ้ <laughs> สบายดี
สบายดี
ที่ยังกินเที่ยงเนาะ
โอ้ยปลาน้อยช่างชั้นโต
แกงปลาน้อยเนาะ
แม่น
น้องสาวซื้อหยังครับน้องสาวเลยนะ
สะพลอย
พลอย
แม่น
น้องพลอยสาวงามบ้านนาดีเมืองมหาไซแกงปลาสู่กินพี่น้องครับมื้อนี้ขอกินข้าวเที่ยงนำเด้อ
เลย
สาวสวยพี่น้องครับแกงปลาครับพี่น้อง
เป็นไรกันเลย
สาวสวยบ้านนาดีเมืองมหาไซครับเฮ็ดแนวกินเที่ยงครับ อู้ปลาหลายเนาะน้องเนาะขอกินจะสองตัวเด้อ
กินโลดเป็นหยัง เจอแม่เพียง อื
เป็นตาแซ่บเนาะน้องสาวเนาะ
ม บ่กระดังแม่นว่า
<laughs>
อืมอืม สวัสดี เออ
น้องสาวจักปีแล้วครับ สิบสี่ปีชื่อพลอยเนาะยังโสดวะ
เนย โสดนั่นแหละ
เดี๋ยวซื้อหาลูกเขยมาให้เด้อไม่เฒ่าเด้อ
โอ้ยเฮงกูละอายเอ้ยเฮงอยู่แต่ลูกเคยนี่นะเกียนเนาะ
<laughs> น้องสาวขึ้นแกงปลาสู่กินไปน้องกินเที่ยงปลาซิ่วเต็มหม้อเลยได้
ไปตู้ก่อน
ใส่ผักอีตู่ใส่ต้นหอมมันจะหอมคือคนเฮ็ด
เลย
แม่นบ่น้องสาว
เบื่อเบื่อกัน
เอาสบายดี <laughs>